สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พ้อกับเฮาเนาะค่ะคู่ฮักสาวอีสานเนาะค่ะมื้อนี้เฮาจะมาแนะนำเนาะค่ะอ่าเกี่ยวกับอ่าการอนุบาลลูกเป็ดที่พี่น้องเห็นอยู่นะคะเป็นลูกเป็ดบ้านนะคะตัวผู้ที่เฮาซื้อมาเนาะค่ะมื้อนี้เฮาจะมาแนะนำเนาะค่ะว่าการอนุบาลลูกเป็ดที่เขาเพิ่งจะแรกเกิดเนาะค่ะอายุประมาณมื้อสองมื้อนี่เนาะค่ะว่าเฮาต้องเตรียมคอกแบบใดแล้วการอนุบาลนี่เฮาเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะสิ่งที่เฮาจำเป็นจะต้องมีเลยเด้อค่ะเพื่อให้เขามีโอกาสรอดสูงเด้อค่ะอ่าอันดับแรกก็คือเฮาต้องเตรียมคอกให้เขาก่อนคอกก็ขอให้แนะนำเป็นคอกที่สะอาดเนาะค่ะอ่าของครูฮักนี่อ่าเฮาใส่ปูนขาวโรยเนาะปูนขาวโรยก่อนแล้วก็เฮาปูแกบด้วยแกบแกบของเฮาก็คือแกบใหม่แต่ว่าคอกของเฮาเป็นคอกดินเด้อค่ะอันนี้เฮาทำความสะอาดพักคอกไว้เรียบร้อยแล้วสิ่งที่เฮาก็ต้องเตรียมก็คือเป็นคอกเขาคอกพักให้สะอาดแล้วก็จะมีหลอดไฟนะคะเดี๋ยวเฮาจะให้เบิ่งหลอดไฟก็คือให้ความอบอุ่นของเขาเป็นหลอดให้ความอบอุ่นนะคะเฮาใส่เป็นขนาดร้อยวัตต์ก็คือมีหอยในคอกของเขาเนาะค่ะเฮาพาไปเบิ่งหลอดไฟเนาะค่ะนี่นะคะหลอดไฟที่เฮาเตรียมไว้ให้เขาก็คืออ่าเป็นหลอดร้อยวัตต์เนาะค่ะให้กกเขาช่วงที่มีอากาศหนาวหรือว่าช่วงตอนยามมื้อคืนเนาะค่ะแล้วอันดับต่อมาก็คือเป็นอ่าห้างน้ำห้างอาหารแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมอาหารให้เขาที่พี่น้องเห็นนะคะจะมีน้ำที่เป็นสีชมพูเนาะอันนี้ก็คือเฮาจำเป็นจะต้องให้เขาเป็นแบบนี้นะคะไบโอ บวก บี สิบสอง เป็นวิตามินก็คือที่เฮาจำเป็นต้องให้ก็คืออันนี้ก็คือใส่ในการเคลื่อนย้ายสัตว์สัตว์เขาอาจจะมีความเครียดหรือเขาอาจจะบ่สบายหรือเขาอาจจะเป็นหวัดมาถืกแดดถืกฝนถืกลมกับการเคลื่อนย้ายแล้วค่ะอันนี้ก็คือจำเป็นจะต้องให้เขาในช่วงแรกนะคะช่วงอาทิตย์หนึ่งจนถึงถ้าจะให้ดีก็คือเห็นว่าสัตว์แข็งแรงแล้วเฮาก็หยุดให้ได้ค่ะสำหรับเป็นวิตามินตัวนี้นะคะให้เป็ดให้ไก่คือแก้หวัดป้องกันโรคหวัดได้แล้วก็มีอาหารนะคะอาหารเฮาก็จะเป็นให้อาหารแรกเกิดถึงหนึ่งเดือนนะคะสำหรับที่เฮาใส่ของเฮาใส่เป็นของเบทาโกนะคะชุดนี้ก็คือเป็ดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบตัวที่เฮาได้มานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสดใสเลยนะคะสำหรับลูกเป็ดของเราอันนี้คู่ฮักสาวอีสานเนาะค่ะมาแชร์ประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดถ้าเกิดว่าเฮาบ่ใส่วิตามินหรือว่าบ่ใส่ ยาน้ำสีแดงๆแบบนี้คือคือ อ่าเวลาเขาเคลื่อนย้ายมาเนาะค่ะบ่รู้ว่าเขาจะโดนอิหยังแหน่โดนหมอกโดนลมโดนฝนนะคะเฮาก็คือป้องกันไว้ถ้าเฮาใส่ตัวนี้แล้วก็คืออัตรารอดเขาจะสูงนะคะอันนี้สำหรับคู่ฮักสาวอีสานก็คือ สิ่งที่เฮาจะต้องเตรียมในการอนุบาลลูกเป็ดเนาะค่ะ ให้พี่น้อง เล่นกล้องแล้วค่ะลูกเป็ดของเฮาสดใสร่าเริงแข็งแรงเนาะค่ะเดี๋ยวบัดที่นี้เฮาสิมาสรุปให้ฟังเนาะค่ะว่าสิ่งที่เฮาต้องเตรียมสำหรับการที่จะเอาลูกเป็ด หรือว่าลูกไก่มาลงสูตรนี้ก็ใส่ได้คือกันอันดับแรกก็คือต้องเตรียมคอกนะคะเตรียมคอกให้สะอาด แล้วก็จะมีหลอดไฟกกนะคะ หลอดไฟกกก็คือหลอดหกสิบวัตต์หรือว่าร้อยวัตต์พี่น้องสิใส่หลอดหนึ่งสองหลอดสามหลอดแล้วแต่พี่น้องนะคะแล้วแต่ ปริมาณหรือว่าจำนวนลูกเป็ดลูกไก่ที่เฮานำเข้ามาเนาะค่ะแล้วก็จะมี ถังน้ำถังอาหารก็คือพี่น้องสิใส่เป็นแบบ ถังกลมแบบนี้เนาะค่ะถังอาหารหรือว่าแบบเป็นร่างแบบนี้หรือว่าคู่ฮักสาวอีสานมีแบบเป็น ต่อเป็นกลวยไว้ให้เขาแบบอัตโนมัติคือกินแล้วก็หยดมาได้เรื่อยๆอันนี้แล้วแต่พี่น้องสิใส่แบบใดเนาะค่ะเฮาเอามาให้เบิ่งหลากหลายเนาะค่ะถัง อาหารกับแบบเป็นถังก็มีแล้วก็แบบเป็นร่างก็มีถังน้ำแบบเป็นถังแบบนี้ก็ได้นะคะ ถังน้อยถังใหญ่ได้หมด อ่าปริมาณจำนวนการใส่ก็คือแล้วแต่อ่าเป็ดน้อยนะคะส่วนใหญ่ยามคืนคู่ฮักสาวอีสานนี่จะบ่ให้น้ำตอนกลางคืนนะคะเพราะว่าย้านเขาเป็นปอดบวมเพราะว่าช่วงนี้เขายังตัวเล็กอยู่ต้องรอให้เขาประมาณสองอาทิตย์เฮาจังจะให้เนาะค่ะเพราะว่าถ้าเป็ดลูกเป็ดนี่เขาจะชอบเล่นน้ำเล่นน้ำแล้วก็มักออกมาเบิ่งข้างนอกนะคะว่าเป็นแบบใดอันนี้เขาก็เริ่มแล่นออกมาข้างนอกแล้วเด้อค่ะ นะคะเริ่มออกมาหาเล่นข้างนอกเริ่มออกมาหากินข้างนอกแล้วเริ่มออกมากินหญ้า เดี๋ยวพี่น้อง นะคะคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ การอนุบาลการเตรียมคอกเนาะค่ะว่าสิ่งที่เฮาต้องเตรียมสิ่งที่จำเป็นกับลูกเป็ดลูกไก่เฮามีหยังแน่เนาะค่ะสำหรับคู่ฮักสาวอีสานก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงเท่านี้เนาะค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ